นี่เป็นข่าวครับ 9 to 5 Mac นะว่าเผยว่าทีมคุกบอกว่า Apple ได้มีการขาย 3 ล้านล้านนะ3 billion นะครับ iPhone นะครับ ขายไปเยอะมากนะครับผม เป็นขาย 9 to 5 Mac นะครับ อันนี้เป็นของ iMod ครับผม โอเค อันนี้เลยครับผลประกอบการนะครับ ทำให้เห็นว่าขายไปทั้งหมด 94,636 ล้านดอลลาร์นะครับ จากปีก่อนคือขายขึ้นมาเยอะเลยครับ กำไรนะครับ ได้ไปถึง 23,434 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งจากอันนี้ขอบคุณจาก iMod นะครับผม มีเว็บไซต์ iMod และ 9 to 5 Mac นะครับ จะแนบอยู่ใต้คำอธิบายครับผม ทำให้เห็นแล้วว่า iPhone ได้กำไรขึ้นมามหาศาลเลยครับ อันนี้เป็น ข่าวต้นมาจาก 9 to 5 Mac นะครับ เราจะเห็นแล้วครับว่าขายไปเยอะมากๆเลยครับ โอเค ผมจะแนบข่าว 9 to 5 Mac นะครับ กับ iMod นะครับมาในคำอธิบายครับผม ขอบคุณจาก2เว็บไซต์นะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ เจอวันเสาร์หน้าครับ